ฮักเมียหรือเปล่า แต่เมียกินข้าวลืม
บรรยากาศ ลูกค้ามาพักกำลังจะเดินทางกลับครับ เมื่อกี้นี่ลำลากันแล้วครับ มาจากกรุงเทพครับ มาพัก แล้วก็จะไปต่อ มีส่วนหนึ่งกลับมาอยู่ครับ ไปโขงเจียมต่อ กำลังเตรียม การ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปค่อยดูนะคะโอเค ขอให้เดินทางกลับ
ค่ะ
โดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับ เป็นบรรยากาศที่ลูกค้ามาพักกำลังจะเดินทางกลับครับ รถเริ่มสตาร์ทเครื่อง ครับครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพ่อ
แล้วค่อยติดตามบรรยากาศการเดินทางกลับนะครับ นี่ โอเค รถหลายคันครับ ครับสวัสดีครับ รถคันแดงนี่ มาทีหลังเพื่อน เอาหัวปลา เก๋ามาฝากน้ำ ไปแล้วครับ โอเค ไปเดินทางกลับ
ครับพ่อครับบ๊ายบายครับครับผม
โชคดีปลอดภัย ครับ ส่วนหนึ่งกติกากรุงเทพครับ ครับครับ เชิญครับ เป็นคันสุดท้าย ครับ เดินทางกลับครับ อวยพรให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ มานาเฮาก็อยู่ในสภาพเงียบแล้วทีนี้ เงียบจากการครึกครื้นมาหลายมื้อครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมช่องมานาเฮาครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่มาพักก็ขอเชิญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม